Let every day be healthy.
Chivitdpodcast สาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี by SCG.
สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับคุณเข้าสู่ Chivitdpodcast สาระดีๆ สู่การมีชีวิตที่ดีกับ Chivitd by SCG เจอกับผมต้อมวรัญยูเช่นเคยครับ มอบสาระดีๆนะครับ เพื่อทุกๆคนจะได้มีสุขภาพดีๆกัน นำข้อมูลต่างๆ นำเนื้อหาต่างๆครับที่ผมเนี่ยได้ไปค้นคว้ามานะฮะ แล้วก็มาส่งมอบต่อให้กับคุณทุกๆคนเลยทีเดียว ติดตามได้ครับหลายช่องทางด้วยกันครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูภาพพร้อมเสียงก็สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ครับที่ YouTube Channel ของเรา Search คำว่าชีวิตดี by SCG ขึ้นตรงไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ทำ CG น่าจะขึ้นนะ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วยเผื่อว่ามีการอัปเดตคลิปดีๆนะครับ น่าชมคุณก็จะได้รับชมได้ก่อนใคร นอกจากนี้แล้วใครที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการดูภาพไปด้วยนะครับ ก็ฟังแต่เสียงก็ได้ครับ ผ่านทาง Spotify หรือว่าช่องทาง podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast นะครับ หรือว่าจะเป็น Google Podcast แล้วก็ช่องทางอื่นๆอีกมากมายด้วยครับ ติดตามกันได้กับ Chivitdpodcast ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงาน โดยเฉพาะตัวผมเองนี่ก็ตั้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่อยากจะมอบสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ และถ้าเกิดว่าใครดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้ว คุณก็ยังสามารถดูแลสุขภาพต่อไปยังคนที่คุณรักได้อีกด้วยนะครับจาก EP ที่ผ่านมาครับผมได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ Office Syndrome นะเป็นเรื่องของโรคกระเพาะอาหารแล้วก็โรคกรดไหลย้อนนะครับวันนี้เรามาต่อเนื่องเนื้อหากันนิดนึงดีกว่านะครับก็จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพครับที่เน้นหนักสำหรับคนในยุคปัจจุบันที่อาจจะเจอสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็จะต้องทำงานที่บ้าน work from home แต่จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลกับคนทั่วไปเลยทีเดียวที่มีการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่มีหน้าจอแบบอย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยนะฮะสมาร์ทวอทช์ก็ตามนะครับเวลาเรายกขึ้นมาดูนะครับก็ส่งผลกับชีวิตของเราเช่นเดียวกันสิ่งที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะฮะเป็นอันตรายเขาเรียกว่าเป็นภัยเงียบนะครับจากแสงสีฟ้าที่เกิดจากอุปกรณ์ที่มีหน้าจอต่างๆนี่แหละนะครับที่เราใช้งานกันอยู่เป็นประจำหลายคนบอก รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอันตรายเข้าใจแต่หลายคนน่ะก็ยังชอบใช้งานเป็นประจำแล้วก็หลายคนก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานอยู่เป็นประจำเรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยดีกว่าวันนี้เนี่ย Chivitdpodcast นะครับก็เลยจะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแสงสีฟ้าให้คุณได้ เรียกว่าได้สะกิดใจนิดนึงละกันว่าในการใช้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลเสียต่อร่างกายของเราอย่างไรนะครับเรียกว่าในยุคโควิด -19 คงจะปฏิเสธไม่ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยครับที่จะต้องมีการใช้งานโซเชียลมีเดียหรือว่าการ ใช้งานแล้วก็มีการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์กันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวเรียกได้ว่า ทั่วโลกนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหนังสือออนไลน์ยุคนี้เด็กยุคนี้เนี่ยต้องเรียนออนไลน์กันนั่งอยู่หน้าจอ ป๊าป๊า อันนี้ยังไงนะฮะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็กลายเป็นคุณครูไปโดยปริยายนะครับ จริงๆมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับคือตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็ได้ทบทวนบทเรียนด้วย <laughs> ทำงานก็ต้องทำนะแล้วก็ต้องมาสอนการบ้านลูกด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็นับถือคุณพ่อคุณแม่ในยุคโควิด -19 แบบนี้นะครับ New Normal แบบนี้ด้วยนะฮะยังไงแล้วก็อยากจะให้ สถานการณ์แบบนี้นะมันผ่านพ้นไปเร็วๆกันแล้วกันเนาะรวมไปถึงประชุมออนไลน์ครับอันนี้พนักงานออฟฟิศนะฮะก็ทำกันเป็นประจำเลยทีเดียววันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เนี่ยเรียกได้ว่าประชุมกันค่อนข้างบ่อยเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกันนะเวลาประชุมกันเนี่ยจะต้องใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะนะครับอย่างตอนที่อยู่ออฟฟิศเนี่ย คืออาจจะแทบไม่ต้องประชุมบ่อยขนาดนี้ก็ได้เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เดินไปหากันไงคุยกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับ2คน3คนได้แต่เนื่องจากว่าเวลาตอนนี้เราทำงานกันอยู่ที่บ้านนะครับต่างคนต่างทำงานเนี่ยจะต้องมีการจัดการประชุมเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ก็ด้วยเช่นกันนะในการแชทผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับโดยการใช้คอมพิวเตอร์นะฮะใช้ สมาร์ทโฟนนะครับใช้แท็บเล็ตนะฮะโทรทัศน์นะครับแม้กระทั่งสมาร์ทวอชก็ตาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีแสงสีฟ้าที่เปล่งประกายออกมานะครับอาบร่างของเรา <laughs> จากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ Chivitdpodcast ก็เลยอยากจะมาแนะนำคุณให้รู้จักกับแสงสีฟ้าอย่างเป็นทางการกันเลยดีกว่า เรียกว่าอย่างนั้นเลยทีเดียวนะเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้จักกับเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลและก็ป้องกันนะครับให้ถูกวิธีจะได้ช่วยในเรื่องของการห่างไกลจากโรคต่างๆที่อาจจะเกิดจากแสงสีฟ้านี้ก็ได้นะครับอย่างที่คุณไม่คาดคิดนะฮะแสงสีฟ้าคืออะไรนะครับแสงสีฟ้าคือแสงที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้อยู่ในช่วงของแสงสีขาวนะครับซึ่งแสงสีขาวจะถูกแบ่งออกมาเป็น7สีด้วยกันนะครับนี่นะฮะหลายคนรู้กันดีอยู่แล้ว7สีมีอะไรบ้างครับอยู่ในรุ้งกินน้ำนะครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงอันนี้ท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะซึ่งแต่ละสีก็จะมีความยาวของคลื่นของเขานะครับเป็นพลังงานของเขาอยู่ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับแสงที่เรามองเห็นได้เนี่ยจะอยู่ในช่วงความยาวคลื่นประมาณ400จนถึง700นาโนเมตรโดยแสงสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ช่วงประมาณ400ถึง500นาโนเมตร ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแสงที่พลังงานที่ใกล้เคียงกับรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับ คือที่มาจากพระอาทิตย์นั่นนะฮะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า UV คราวนี้ที่มาของแสงสีฟ้าเข้ามาจากไหนได้บ้าง ในชีวิตประจำวันของเรานะครับการหลบเลี่ยง คุณไม่ต้องหลบขนาดนี้ก็ได้การหลบเลี่ยงนะครับแสงสีฟ้ายาก ผมบอกเลยว่ายากเพราะเนื่องจากว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่งนะครับพลังงานหลักๆที่กำเนิดแสงสีฟ้าขึ้นมานั่นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ นะฮะเป็นแหล่งพลังงานธรรมชาติเลย แล้วก็รวมไปถึงสิ่งประดิษฐ์นะครับที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ปริมาณความเข้มข้นของแสงสีฟ้าเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างนะครับ พลังงานธรรมชาตินะครับอย่างเช่นดวงอาทิตย์หรือว่าแสงแดดของเราซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานจากธรรมชาติ 100% นะที่มีปริมาณแสงที่มีความเข้มข้นค่อนข้างมาก นะครับส่วนสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับนั่นคืออุปกรณ์ต่างๆนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ LED ที่ติดอยู่ตามบ้านนะอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยผมก็ มีไฟส่องหน้าอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งไฟหน้ารถเราเนี่ยไฟท้ายรถเราก็มีนะครับเหมือนกันนะครับสำหรับแสงสีฟ้า อุปกรณ์ดิจิทัลต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนหรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตก็ตามสมาร์ทวอทช์ก็ตามนะครับพวกนี้ก็จะมีแสงสีฟ้ามากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับตามความสว่างเนาะ ผลกระทบนะครับจากแสงสีฟ้ามีอะไรกันบ้างในแต่ละวันนี้ที่ผมบอกไปว่าแสงสีฟ้านี่มันมีอยู่ทั่วไปเลยตั้งแต่แสงอาทิตย์นะครับแสงธรรมชาติเนี่ยตอนนี้ก็หลบไม่พ้นนะ คือตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะเจอแสงธรรมชาติใช่ไหม พอตกกลางคืนเราคิดว่าเฮ้ยไม่มีละ ไม่โดน อ๋อนี่เลยไฟเลยนะฮะจอคอมเลยจอโทรศัพท์มือถือเลยมาเลยนะครับก็มีทั้งแสงธรรมชาติแล้วก็แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ความเป็นจริงแล้วผลกระทบนะครับจากแสงสีฟ้าต่อร่างกายของเรามีทั้งดีแล้วก็เสียนะ ซึ่งหากใช้พวกอุปกรณ์ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับได้อย่างเหมาะสมมันก็ส่งผลดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้แล้วใช้ไม่ถูกวิธีมันก็อาจจะส่งผลเสียตามมากับตัวเราได้ ส่งผลเสียอย่างไรบ้างครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ มันจะมีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กนิดนึง <laughs> เพราะว่าข้างบนก็ก่อสร้างนะเนื่องจาก work from home ไง อัดคลิปอะไรก็อัดที่บ้านไงนะฮะก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับ มาดูเรื่องของนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยธรรมชาติแล้วแสงสีฟ้าจะมีผลต่อช่วยให้ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนคือปกติเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมาเจอแสงอาทิตย์นะเราก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือกลางวันนะครับแล้วแสงพวกนี้มันก็จะมีผลต่อร่างกายก็คือช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนออกมาทำให้มีความ กระฉับกระเฉงนะครับแล้วก็รู้ว่าเวลาไหนควรจะตื่น รู้ว่าเวลาไหนควรจะนอนอันนี้เป็นปกติของมนุษย์ของเราอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณได้รับแสงสีฟ้าจากหน้าจอ หรือโทรทัศน์หรือไฟหรือแล็ปท็อปหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลากลางคืนนะฮะช่วงระยะเวลาหนึ่งระบบนี้จะถูกรบกวนนะครับแล้วก็จะส่งผลให้มีอาการ นอนไม่หลับ นะ นอนไม่หลับ ก็จะเคาะกันไป <laughs> ตื่นยากคือหลับไปแล้วเพราะว่าอะไรที่มันตื่นยากเพราะว่าอะไรมันเพลียไงกลางคืนเนี่ยบางทีมันหลับหลับตื่นตื่นนะฮะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยตื่นยากนิดนึงจนบางทีเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่องานหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ2ก็คือ ทะลวงอวัยวะวันนี้ดูโหดมากๆเลยทีเดียวนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าแสงสีฟ้าเนี่ยนะฮะ มีพลังงานที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับความยาวคลื่นของแสงในช่วงอื่นๆแล้ว นะครับจึงสามารถทะลุทะลวงอวัยวะ นะครับโดยเฉพาะดวงตาของเรานะครับตั้งแต่กระจกตานะครับก็ยังไม่หยุดเคาะนะฮะ หยุดแล้ว เลนส์ตาไปจนถึง จอตาที่ลึกเข้าไปและก็เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการมองเห็นก่อให้เกิดอันตรายจากการเนี่ยมาเจอแสงสีฟ้าแบบนี้หรือว่าที่เขาเรียกว่า blue light hazard ข้อต่อไปครับก็คือจอประสาทตาเนี่ยอาจจะเสื่อมได้ง่ายนะครับเนื่องจากแสงสีฟ้าเนี่ยสามารถทะลุทะลวงแล้วก็ทำลายเซลล์รับแสงในจอตาของเรา อาจทำให้มีการมองเห็นส่วนกลางที่แย่ลงไปแต่เขาบอกว่ายังมีเพียงการศึกษา ในสัตว์ทดลองเท่านั้นนะครับในห้องปฏิบัติการที่พบว่าถูกทำลายของเซลล์ในการรับแสงในจอตานะครับยังไม่ได้ยืนยันแน่นอนว่า สาเหตุ สำคัญที่ทำให้จอตาเสื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ยมาจาก ไอ้แสงสีฟ้าตัวนี้นะครับ ก็คงจะต้องมีการวิจัยกันต่อไปมีการค้นคว้ากันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแสงสีฟ้าเนี่ยก็ค่อนข้างมีผลกระทบโดยตรงนะครับกับ ดวงตาของเรานะครับแล้วก็จอประสาทตาอะไรต่างๆของเราเพราะเนื่องจากว่าอะไรล่ะเวลาเราใช้งานนะเราก็ต้องจ้องมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น โทรศัพท์มือถือหรือว่าจะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์อันใดๆก็แล้วแต่นะครับตาของเราเนี่ยเรียกว่าได้รับแสงโดยตรงเลยทีเดียวเรารู้ละว่าแสงสีฟ้ามาจากไหนนะครับแล้วก็ส่งผลอย่างไรกับตัวเราบ้างนะครับมาดูวิธีการดูแลกันดีกว่าโดยเฉพาะดวงตาของเราการดูแลดวงตาให้ถูกวิธีนะครับทำยังไงอันดับแรกเลยก็คือพักสายตาระหว่างการใช้หน้าจอนะครับโดยใช้หลัก20 20 20 ไม่ได้ใบลอตเตอรี่แต่อย่างใด 20 20 20 ก็คือการละสายตาและมองไปไกลๆออกไปประมาณระยะประมาณ20 ฟุตทุกๆ20 นาทีเป็นเวลา20 วินาทีสมมติว่าคุณทำงานนะครับทำงานได้สักพักหนึ่งรู้สึก มันล้าละดวงตาของเราเริ่มอ่อนล้าเริ่มแสบตานะครับเบือนหน้าหนีเลยฟึด มองไปไกลๆนะครับ20 วินาที นะแล้วหันกลับมาใช้งานทุกๆ20 นาทีนะครับก็เบือนหน้าหนีจอคอมนิดหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะเงยหน้าพูดคุยกับคนในครอบครัวนะครับถ้าทำงานที่บ้านหรือถ้าเกิดว่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานก็เงยหน้าขึ้นมานะครับคุยกับเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับก็จะช่วยเป็นการรักษานะครับแล้วก็ช่วยพักสายตาด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ดวงตาของเราผ่อนคลายหายจากการเมื่อยล้า 2 ก็คือปรับระยะห่างของดวงตากับจอให้อยู่ประมาณ25 นิ้ว 25 นิ้วนะครับก็คือเอาตีง่ายประมาณช่วงสักแขนหนึ่งก็น่าจะโอเคนะครับประมาณสักช่วงแขนหนึ่งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปจ้องใกล้มากนะครับ มือถือก็เช่นเดียวกันนะครับบางคนเนี่ยโอ้โห เนี่ยเล่นเกมนี่คือใกล้สุดเลยนะครับแต่ผมใกล้ไม่ได้นะครับสายตายาว <laughs> ต้องยื่นนิดนึงมันจะได้ชัดนะครับคือ คนสายตายาวอาจจะได้เปรียบนิดนึง <laughs> เพราะว่าคุณจะต้องมองไกลนะ อยู่ในระยะไกลนี่ ทำงานได้นะครับแต่คนสายตาสั้นเนี่ยอันนี้ควรจะต้องถ้าคุณใส่แว่นปุ๊บก็อยู่ในระยะประมาณ25 นิ้วนะครับ3ก็คือมีการติดฟิล์มลดแสงหรือกรองแสงจากหน้าจอนะครับเดี๋ยวนี้ฟิล์มต่างๆที่ติดที่บริเวณหน้าจอคอมพิวเตอร์เอ่ยนะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือเอ่ยก็มันก็จะมีเทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมที่ เป็นฟิล์มที่บล็อกแสงสีฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ ดวงตาของเรา ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น 4 ครับ ปรับความสว่างภายในห้องนะครับ และก็หน้าจอให้เหมาะสมนะครับภายในห้องก็ควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพออยู่ในระดับหนึ่งนะก็คือไม่จะต้องแบบหลีตาเพื่อมองเห็นหรือเปิดไฟจ้าจนเกินไปนี่ก็ไม่แนะนำนะครับแล้วก็รวมไปถึงหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่ต้องเปิดเขาเรียกว่าความสว่างให้มันสว่างจ้ามาก มือถือก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเอาให้อยู่ในระดับที่ไม่ต้องเพ่งอ่ะเพ่งนี่คือมืดเกินนะครับแล้วก็ไม่ต้องแบบโอ้โห แสบตาเหลือเกินอย่างก็สปอตไลท์นี่ก็มันก็ไม่ควรนะฮะข้อ5ครับหลีกเลี่ยงการใช้สายตาในบริเวณที่มีลมเป่าตานะครับนั่งหน้าพัดลมนี่ก็ไม่เคย <laughs> ไม่แนะนำหรือว่าอยู่แบบคือใกล้องค์ใกล้แอร์อะไรนะหรือว่ามีลมอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยแห้งได้ง่ายนะครับแล้วก็มันก็จะเมื่อยล้าได้ค่อนข้างง่ายนะครับหลายคนเวลาตาแห้งก็จะ กระพริบตาหน่อยๆนะพอกระพริบตาแล้วเนี่ยนะครับก็น้ำตาเราก็จะออกมาแต่ถ้าเกิดว่าน้ำตาไม่ออกเนี่ยก็ต้องใช้ตัวช่วยละก็คือพวกน้ำตาเทียมอะไรต่างๆก็สามารถหยอดได้นะครับกันการระคายเคืองกันการเมื่อยล้าแล้วก็พักสายตาสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาว่าเราคงพักดีกว่านะ ข้อ6ครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปก็คือใช้น้ำตาเทียมหยอดเป็นระยะระยะนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้ดวงตาของเรารู้สึกดีขึ้นชุ่มชื่นขึ้นตาไม่แห้งนะครับก็จะลดความเมื่อยล้านะครับของดวงตาได้และข้อ7ข้อสุดท้ายก็คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรต่างๆคุณก็ควรที่จะไปปรึกษาจักษุแพทย์นะครับอยู่เป็นประจำตรวจสายตาบ้างตรวจสุขภาพตาบ้างนะครับ คราวนี้ก็มีคำถามเหมือนกันนะครับว่าแว่นที่ช่วยกรองแสงเนี่ยสีฟ้าจำเป็นหรือเปล่าในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับว่าแว่นเนี่ยนะฮะ มันช่วยกันแสงสีฟ้าได้จริงหรือเปล่าแล้วเราควรที่จะใส่มันจริงหรือเปล่านะครับ แว่นกรองแสงสีฟ้าเนี่ยจะช่วยลดแสงสีฟ้าที่จะพุ่งเข้าสู่ดวงตาของเรา <laughs> แรงนะแต่อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมากที่สุดเนื่องจากว่าอะไรเพราะแสง ทุกคลื่นนะครับก็มีอันตรายต่อดวงตาเช่นกันการทดสอบแว่นกรองแสงนะครับทำได้ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่สามารถที่ จะมองแล้วรู้เลยว่า มันสามารถกรองแสงได้จริงหรือเปล่าซึ่งการพิสูจน์นะก็จะต้องใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับในการตรวจในการเช็คต่างๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาได้ทั่วไปดังนั้นนะครับเพียงแค่การจัดสภาพแวดล้อมปรับพฤติกรรมการใช้สายตาของเราให้เหมาะสมอันนี้ก็จะสามารถช่วยป้องกันอันตรายนะครับแล้วก็ช่วยรักษาดวงตาของเรา ได้ในระดับหนึ่งนะแต่ ผมคิดว่าแว่นเนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกว่าทำให้ดวงตาของเราเนี่ยรู้สึกสบายมากขึ้นอย่างเวลาผม ถอดเนี่ยจะรู้สึกว่าแสงมันจ้านะทั้งไฟเอ่ยทั้งคอมทั้ง มือถืออะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดว่า ใส่แว่นเข้าไปเนี่ยมันก็จะสบายมากยิ่งขึ้นเหมือนกับโหมดโทรศัพท์มือถือหรือว่าโหมดหน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับที่มันมีการปรับโหมดนะคุณเคยไหม จากหน้าจอที่เป็นสีฟ้าๆอยู่เนี่ยนะครับมันปรับให้กลายเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยส้มๆหน่อยนะครับเวลาเราใช้งานนะครับเราก็จะรู้สึกสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ผมว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับมีคำถามมาอีกแล้ว บอกแสงสีฟ้าที่เกิดจากหน้าจอโทรศัพท์คอมแล็ปท็อปนะครับหรือว่าทีวีอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นอันตรายอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอันตรายแต่มันเป็นอันตรายถึงขั้นว่าทำให้เราเนี่ยตาบอดได้หรือเปล่า แม้ว่าจะมีการเผยแพร่ข้อมูลนะครับแล้วก็หลากหลายรายงานการวิจัยยืนยันอันตรายนะครับแล้วก็ผลจากการที่เราเจอแสงสีฟ้าเนี่ยมากแค่ไหนนะครับที่มีต่อดวงตาในส่วนต่างๆมากแค่ไหนแต่ระดับความรุนแรง อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆด้านนะผมบอกเลยในเรื่องของการที่จะทำให้ผลกระทบแบบรุนแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณของความเข้มข้นของแสงนะครับที่มีต่อดวงตาของเราแต่ก็แสงเยอะจริงๆนะโอ้นี่ใส่มาทุกอย่างเนี่ยอาจจะมีผลก็ได้นะแล้วก็รวมไปถึงระยะห่างนะครับจากแหล่งกำเนิดแสงนั้นว่าถ้าเกิดว่าคุณแหม <laughs> จ้องอย่างนี้เนี่ยมันก็มีผลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับมันก็ อาจจะลดทอนลงไปได้หรือแม้กระทั่งระยะเวลาในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยคือระยะเวลาที่คุณโดนแสงสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ตลอดเวลานะครับเรื่อยๆใกล้ๆโอ้มันมีผลแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างผมบอกไปก็คือหลีกเลี่ยงระยะห่าง 20 20 20 นะครับพักผ่อนสายตาทุกๆ20 นาทีแล้วก็มองไกลไป 20 ฟุตนะครับแล้วก็ มองไปประมาณสัก 20 วินาทีแล้วค่อยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาใช้งานพวกอุปกรณ์เหล่านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะช่วยได้ผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีหลักฐานทางวิชาการที่จะมาสนับสนุนนะครับว่าการได้รับแสงสีฟ้าในการใช้งานปกติในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะทำให้เกิดการทำลายดวงตาของเราอย่างรุนแรงหรือถาวรหรือถึงขั้นตาบอดแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้ให้ถูกวิธีนอกจากตัวคุณเองแล้วนะครับลูกๆหลานๆนะครับรวมไปถึงเดี๋ยวนี้ก็นะครับผู้สูงอายุก็หันมาใช้โทรศัพท์มือถือกันซะเยอะเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายเข้าถึงง่ายเจอเพื่อนง่ายดูข่าวสารนะครับหาข้อมูลอะไรมันง่ายนะครับในการใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าใช้อุปกรณ์เหล่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาทุกคนก็หยิบขึ้นมาละนะครับดูข่าวเป็นยังไงบ้างนะนู่นนั่นนี่นะบางคนเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะต้องติดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมในห้องน้ำเปิดเพลงดูคลิปดูอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ใช้ได้แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลานะครับในชีวิตของเราหลบเลี่ยงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยกันละกันนะครับฝากไว้ครับสำหรับ Chivitdpodcast นะครับใน EP นี้เรื่องของแสงสีฟ้าคราวหน้าจะเป็นอะไรนะครับคุณก็สามารถติดตามได้ครับผ่านทาง YouTube Channel ของเรากับ Chivitdpodcast ครับสาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับ Chivitd by SCG วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงลาไปก่อนสวัสดีครับ
Let every day be healthy.
Chivitdpodcast สาระดีๆสู่การมีชีวิตที่ดีกับชีวิตดี by SCG.